สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ท่านใดที่เกิดราศีตุลเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ก็ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังทำนายภาพรวมนะคะ รวมไปถึงท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ นุ่นยุวดีได้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายโดยใช้วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาตกฟากนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็สิ่งที่คุณต้องระวังนะคะ จากภาษาดาวก็คือหนึ่งระวังการถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกนินทาว่าร้าย ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกแทงข้างหลัง นะคะ ช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของเพื่อนฝูงนะต้องระวังในเรื่องของการคบหาเพื่อน คบหาสังคมนะคะ มีโอกาสเจอเจอเพื่อนที่ไม่จริงใจ เจอคนที่มันหลอกลวง หรือว่าเจอคนที่มันหวังผลประโยชน์กับเรานะคะ ดวงเนี่ยอย่าให้ใครหยิบยืมเงิน มีโอกาสถูกโกง ถูกหลอก ถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือรวมไปถึง ชาวราศีตุลถ้าคุณไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนเดือนหลังเนี่ยมันมีโอกาสถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะเข้าเขาเรียกว่ามีโอกาสได้เปลี่ยนในเรื่องของสภาพแวดล้อมใหม่ๆ หรือชีวิตคุณมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้น มีโอกาสได้ไปทำงานในที่ใหม่ ได้ไปอยู่ในที่ใหม่เกิดขึ้นนะคะ หรือสภาพแวดล้อมบางอย่างมันรู้สึกมันดีขึ้น มันโปร่ง มันโล่ง มัน มันดีกว่าเดิม กว่าอยู่ที่เดิม เป็นช่วงที่มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะ หรือมันมีโอกาสได้เปลี่ยนสถานที่ทำงานก็ได้นะคะ เปลี่ยนในเรื่องของการย้ายโต๊ะทำงาน หรือถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่หลับที่นอนนะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายของบ้านอะมีโอกาสจัดบ้านใหม่ หรือสร้างสภาพแวดล้อมใหม่ๆให้กับตัวเองเกิดขึ้นละกัน ชาวราศีตุลนะคะ สุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับสิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกาย ระบบน้ำในหูไม่เท่ากัน ฝีหนองน้ำเหลือง การวิงเวียนศีรษะนะคะ ให้คุณระวังด้วยนะคะ แล้วก็ ดวงชาวราศีตุลมีโอกาสมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินเกิดขึ้น มีเรื่องเดือดร้อนเพราะหนี้สิน มีความร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับหนี้สิน หรือมันมีโอกาสมีปัญหาคดีความเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีตุล แล้วก็ในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าคุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชาย ผู้ใหญ่ผู้ชายจ้องจะผิด เขาไม่ชอบหน้าคุณ เขาพูดจาไม่ดีใส่คุณ เขาแข็งข้อใส่คุณ ทำอะไรเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีการกระทบกระทั่งกับผู้ใหญ่ผู้ชายบางคนเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณมีหัวหน้างานเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายก็ต้องระมัดระวัง ต้องทำตัวให้ เขาเรียกว่าต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาหรือรู้จักวางตัวจะดีนะคะ เพราะว่าดวงมันมีโอกาสมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายหรือมัน จะมีผู้ใหญ่ผู้ชายคอยเพ่งเล็งคอยจ้องจับผิดคอยดูพฤติกรรมคุณอยู่จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง แล้วก็ชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องราว เรื่องราวลับๆบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณ นะคะ มีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันเปิดเผยไม่ได้ ต้องปกปิดซ่อนเร้นหรือเล่าให้ใครฟังไม่ได้ หรือมันมีความอึดอัดใจเกิดขึ้น มีเรื่องอึดอัด มีเรื่องคิดมาก มีเรื่องที่มันเล่าสู่ใครไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเพื่อน ร่วมงานบางคนแอบชอบคุณอยู่ นะคะ มีโอกาสที่จะมีเพื่อนร่วมงานหรือคนในสังคม เขา เขาเรียกว่าเขาแอบหลงรักคุณ เขาแอบชอบคุณ หรือมีโอกาสได้คบหากันแบบ ไม่เอิกกระเริก แบบลับๆ แบบปกปิดซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คบหาแบบไม่ให้ใครรู้ไปในลักษณะนี้ก็ได้นะ ชาวราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าความรักเนี่ยนะคะ ถ้าคนโสดเนี่ยมีโอกาสเจอคนที่เข้ามาจากหน้าที่การงานนะคะ เช่นเพื่อนร่วมงานมาชอบเรา หรือมีเพื่อนร่วมงานบางคนแนะนำใครสักคนหนึ่งให้มาคบกับเรา มาพูดคุยกับเรา สำหรับคนโสดจะเป็นในลักษณะนี้ เป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยม มีคนอยากอยู่ใกล้ อยากรู้จัก คนมีคู่ก็คู่ครองคนรักให้การช่วยเหลือดี มีความสัมพันธ์ที่ความความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคู่มากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็คนมีคู่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชอบมาจีบคุณด้วยนะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ดวงบอกว่าเป็นช่วงที่มีความเหนื่อยใจนะคะ ในเรื่องของหลักทรัพย์ มีความเหนื่อยใจในเรื่องของบ้านของรถเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นหนึ่ง พยายามดำเนินการเกี่ยวกับหลักทรัพย์อยู่นะคะ ในการที่จะได้มาจิตใจคุ้นคิดในเรื่องของหลักทรัพย์มาก กำลังรอดำเนินการเกี่ยวกับรถอยู่ หรือรอดำเนินการเกี่ยวกับบ้านอยู่อย่างนี้ก็ได้ นะคะ ก็เป็นช่วงที่มีความเหนื่อยอกเหนื่อยใจเกี่ยวกับหลักทรัพย์ พยายามในเรื่องของหลักทรัพย์มากเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะคะ หรือจะแปลว่ามันผ่อนไม่ไหว ในเรื่องของหลักทรัพย์ ผ่อนบ้านผ่อนรถไม่ไหว เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีตุล ต่อมานะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ถ้าคุณมีปัญหาใดๆเกี่ยวกับคดีความหรือปัญหาใดๆเกี่ยวกับหนี้สินในช่วงครึ่งเดือนหลังตัวเนี้ย คุณจะสามารถไกล่เกลี่ยเจรจาต่อรองนะคะ กับคู่กรณีได้ มีโอกาสที่จะ ผ่อนหนักกลายเป็นเบาได้นะคะ ถ้ามีปัญหาหนี้สินเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหนี้สินตรงนั้นทุเลาเบาบางลงได้ หรือมันมีการพูดคุยไกล่เกลี่ยเจรจากันนะคะ ทั้งสองฝ่ายยอมความกันได้เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังทำอะไรก็ต้องรอบคอบให้มากๆ มีโอกาสที่จะ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของสังคมต่างๆ ชาวราศีตุลเนี่ยต้องระวังในการถูกชักจูง ได้ง่าย มีโอกาสถูกชักจูงไปทำในเรื่องเสียหายได้ง่าย ถูกชักจูงไปในเรื่องของอบายได้ง่าย หรือถ้ามันมีความ หลงไหลหรือความศรัทธาอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะหลงไหลมากศรัทธามากในสิ่งสิ่งนั้น นะคะ หรือถ้าคุณ เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะมัวเมาลุ่มหลงในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เช่น ถ้าคุณหลงไหลในการทำงาน คุณก็จะมีใจในเรื่องของการทำงานมากบ้างงานมากเป็นพิเศษ แต่ถ้าคุณหลงไหลในเรื่องความรัก คุณก็จะเอาใจไปหมกมุ่นในเรื่องความรักเป็นในลักษณะนี้ แต่ว่าในช่วงที่ ในช่วงที่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยดวงเนี่ยมันบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะ ลุ่มหลงในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ หรือเดินมีโอกาสที่จะคิดผิดทำผิดเดินผิดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไม่ได้ให้ เข้าหาผู้รู้หรือคนมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากจะดีกับดวงนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ